เสื้อกั๊กสุดแนวสุดเรเก้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยราชาใต้ดินระดับ ยู อาร์ สำหรับตัวละครตัวนี้เขาก็จะมาเป็นตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์ไทยบ้านเรานะจ๊ะ ของรางวัลในการตอบแทนก็จะเป็นการการันตีเหมือนเดิมเลยนั่นก็คือ สามร้อย ตั๋วดำรับลูกแก้วของเขาไปจำนวน สอง เม็ดส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ไม่อยากจะถลุงอะไรกันมากมายนะครับก็จัดไปแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตั๋วดำก็เพียงพอ ซึ่งในวันนี้ก็มีคนใจดีจัด ไอ ดี มาให้กับผมได้ทำการสุ่มกันหนึ่งตัวแบบเน้นๆเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าการเปิดสุ่มกาชาใน ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์ไทยมันจะดีกว่าที่แล้วๆมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าการที่ผมมาสุ่มในเซิร์ฟเวอร์ไทยมันไม่เคยดวงดีอะไรมากมายเลยนะแม้แต่ขนาดเซิร์ฟเวอร์จีนที่ผมเล่นอยู่ประจำดวงมันก็ไม่ค่อยจะดีเหมือนกันเอาเป็นว่ายังไงก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันแบบเต็มๆก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค สามสิบเจ็ด คูปองในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทยสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีว่ากระผมนั้นจะมาทำการสุ่มกาชาตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยแบบล่าสุดนั่นก็คือเจ้าตัวราชาระดับ ยู อาร์ ที่ใส่เสื้อกั๊กสุดแนวอยู่ทางขวามือนะตรงนี้นั่นเองครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ความสามารถทั้งหมดภายในเกมมีอธิบายหมดแล้วนะครับว่าความสามารถของเขาทำอะไรได้บ้างแต่ถ้าเป็นแบบโดยรวมหลักๆอธิบายแบบว่าเข้าใจของผมก็จะเป็นการ stun หรือการข่มขู่รูปแบบใหม่นั่นเองในส่วนนี้จะเป็นอะไรที่ดีสุดๆหากเราเข้าไปเล่นใน พี วี และเราทำการโดนโจมตีหรือเราไปโจมตีเขาเราก็จะสามารถสุ่มการ stun ให้กับฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับผมจำนวนสองตัวและถ้าเกิดว่าเราปั้นตัวละครของเขาไปจนสุดนะครับผมแบบ passive skill ตื่นขั้น ยู อาร์ เป็นวิที่สองเข้าเกมไปปุ๊บมันก็จะทำการข่มขู่ตี stun ทันทีจำนวนสามตัวอันนี้คือโคตรดีและโคตรโกงสุดๆในช่วงเดือนนี้เลยนะครับแต่ถ้าหากเดือนหน้าในเดือนต่อๆไปมันก็อาจจะมีตัวละครตัวอื่นมาทดแทนหรือมาแก้ทางนั่นเองอย่างเช่นน้องโซนิกระดับ ยู อาร์ วี ทู ตัวนี้ก็แก้ทางได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่กว่าตัวละครของเขามันจะเข้าในเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือเข้ามาแก้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักสี่เดือนถึงห้าเดือนถ้าหากว่านับเดือนไม่ผิดเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ถูกใจเจ้าตัวราชาใต้ดินระดับ ยู อาร์ ตัวนี้นะตอนนี้เพื่อนๆทุกท่านก็สามารถมาสุ่มหาตัวละครของเขาได้เลยนะครับผมหรือใครจะไปรอตอน return ก็ได้แต่ในส่วนนั้นจะไม่แนะนำนะครับเพราะถ้าหากเราอยากจะเล่นตัวละครตัวนี้จริงๆต้องเล่นตั้งแต่ต้นเดือนหรือว่าเดือนนั้นๆเดือนแรกๆที่มันมา แรกๆเลยนะการเล่นของเขามันก็จะได้ประสิทธิภาพมากที่สุดหากเราไปเล่นเดือนหลังๆโอกาสที่เราจะโดนแก้ทางเร็วเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นนั่นเองในส่วนนี้เปิดมาในครั้งที่สองจัดมาเลยครับผมตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัว Atomic Samurai และก็จัดกันมาในรอบที่สามอย่างรวดเร็วครับผมในส่วนนี้รับเกลือกันไปก่อนแบบเต็มๆในระดับ เอส อาร์ และก็เพิ่มเติมต่อครับผมในรอบที่สี่ครับสำหรับรอบนี้ก็ เอส อาร์ เหมือนเดิมเลยนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่ายังไงสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปเลยก็สามารถมาจัดกันได้แบบรวดเร็วหากใครที่ตั๋วดงตั๋วดำไม่พอแนะนำว่าให้ไปเติมทางลิงก์ด้านล่างของผมก็ได้นะครับจากร้าน Richman Shop นะตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นในการเติมเงินลดราคาด้วยนะครับผมแถมมีการแถมมีการผ่อนในการเติมเงินด้วยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเติมนะครับก็มาจัดกันได้ซึ่งในส่วนนี้ผมเองก็จัดเหมือนกันครับผมทาง Richman Shop ก็มอบของรางวัลดีๆให้กับเราภายในเกมหรือว่ามอบดวงดีๆของเราให้กับเกมนั่นก็คือเศษปีศาจนะครับผมระดับ ยู อาร์ จำนวนหนึ่งเศษออกมาในรอบนี้ครับผมอีกหนึ่งรอบครับในส่วนของณตอนนี้ก็น่าจะ reset ไปที่เรียบร้อยนะครับผมเป็น reset ของการการันตีตู้กาชาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอติดตามรับชมกันเรื่อยๆเลยครับว่าผมจะได้ลูกแก้วของเขาในกี่ใบกันแน่แต่จากเท่าที่ดูดวงเนี่ยผมคาดว่าน่าจะไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบตัวดำนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะขายยากด้วยนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ไทยเห็นไม่ค่อยมีคนใช้เลยส่วนมากก็น่าจะเป็นพวกสุลต่านนะครับพวกเติมเงินหนักๆเติมเงินแบบแน่นๆเนี่ยอันนี้เขาน่าจะเปิดมาหาไว้ในทีมเนื่องจากตัวละครตัวนี้เนี่ยมันปวดในหมวดของ พี วี พี อย่างมากนะครับส่วนใน dungeon ธรรมดาทั่วไปก็มีการช่วยเหลือในการผ่านด่านเช่นเดียวกันเพราะไม่ใช่ว่าตัวละครของเขามันจะมีดีแค่ในเรื่องของการข่มขู่การติด stun นะเพราะว่าเรื่อง damage ต่างๆนานาเนี่ยมันก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าจะจัดดีหรือไม่จัดกันดีและณตอนนี้ได้สีทองมาจำนวนหนึ่งชิ้นนะครับผมเป็นราชาใต้ดินระดับ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวพร้อมกับเมื่อกี้ได้รับลูกแก้วของเจ้าตัวราชาใต้ดินระดับ ยู อาร์ มาอีกหนึ่งเม็ดแบบเน้นๆซึ่งในส่วนนี้คาดว่าน่าจะเปิดไปแค่หนึ่งร้อยยี่สิบใบนะครับผมโอ้โหดวงดีจัดๆบอกแล้วว่ามันไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบใบอย่างแน่นอนแต่ปัญหาก็คือเศษหินพัฒนาการปีศาจ ยู อาร์ ตรงนี้นี่แหละเราจะมีพอจำนวนสี่ชิ้นหรือไม่มากดรับกันไปเลยครับผมในส่วนนี้ได้เพิ่มเติมมาแค่สองชิ้นเท่านั้นกลายเป็นสามชิ้นและเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับเพราะว่านะตอนนี้ขาดแค่อีกหนึ่งเศษเท่านั้นซึ่งถ้าเกิดว่าโดนการันตีเนี่ยก็ต้องครบหนึ่งร้อยแปดสิบตัวดำเลยนะครับแต่คาดว่าอาจจะไม่ถึงหรอกเพราะฉะนั้นจัดกันมาเลยครับผมสิบใบแรกนะตรงนี้ก็จัดเกลือไปก่อนหนึ่งตัวแบบเน้นๆจับยัดกันมาต่ออีกสิบตัวครับผมเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบตัวแล้วนะเพราะฉะนั้นในรอบนี้รอบที่หนึ่งร้อยห้าสิบตัวดำมันมีโอกาสที่จะได้สีแดงหนึ่งชิ้นมารอลุ้นกันครับผมว่ามันจะได้จริงๆหรือเปล่าสรุปออกมาเป็นโอ้โหสีม่วงครับคุณผู้ชมโอ้โหเรียบร้อยเกลือเต็มๆคือจะว่าเกลือมันก็ไม่ใช่ติแต่คือมันเป็นการการันตีหนึ่งร้อยแปดสิบตัวดำไงคุณผู้ชมจากตอนแรกนี่คือดวงดีแล้วนะเปิดครบหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้รับลูกแก้วมาแล้วแต่อันนี้ต้องเปิดเพิ่มไปอีกโอ้โหเกมบังคับสุดๆเอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆท่านใดมีคนดวงดีมากกว่าผมก็สามารถคอมเมนต์มาอวดกันได้แบบเต็มที่เลยนะจ๊ะว่านะตอนนี้เปิดมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวดำไอเศษตัวนี้ไม่โผล่มาเลยสักชิ้นหนึ่ง โดนการันตีร้อยแปดสิบเต็มๆเอาเป็นว่าไหนๆมันก็การันตีร้อยแปดสิบตัวดำแล้วเพราะฉะนั้นจัดมาเลยครับผมลูกแก้วอีกหนึ่งเม็ดแบบเน้นๆนะจ๊ะรอบนี้ขอซะหน่อยสีแดงเป็นลูกแก้วปรากฏออกมาตุบเรียบร้อยเออเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงครับคุณผู้ชมเปิดหนึ่งร้อยแปดสิบตัวไม่ได้อะไรดีๆเลยเมื่อกี้โอ้โหไม่เคยเปิดมาก่อนนะครับปกติไอ้รอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบตัวดำเนี่ยมันต้องมีอะไรดีๆนะแต่เมื่อกี้ไม่มีอะไรดีๆโผล่มาเลยสรุปในการสุ่มครั้งนี้ก็ออกจะเกินนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ยังดีที่ได้ตัวละครของเขามาไว้ครอบครองจำนวนหนึ่งตัวเอาเป็นว่าสำหรับตัวละครตัวนี้ราชาใต้ดินระดับ ยู อาร์ เสื้อกั๊กสุดแนวใครที่ชื่นชอบนะครับแนว stun แนวข่มขู่สถานะใหม่แบบนี้ไม่ควรพลาดอย่างแรงและถ้าเกิดใครตั๋วดำไม่พอแนะนำเลยครับสปอนเซอร์ของผม Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างเข้าไปกดเติมกันนะสุดท้ายนี้เดี๋ยวยังไงกระผมเองก็ต้องขอล่ำลากันไว้เพียงเท่านี้กันก่อนเพราะว่า ไอ ดี ที่ผมเปิดอยู่มันไม่ใช่ ไอ ดี หลักของผมไงเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่อีกทีหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวโซนิกระดับ ยู อาร์ บอกเลยว่าจัดแน่นอนครับผมหวังว่าดวงจะดีกว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเซิร์ฟนี้ด้วยนะและก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้หรือคลิปวิดีโอนี้จบลงกันไปเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน